สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Jwn เจาะข่าวเด่น ข่าวล่าสุดเอาแล้วงานนี้ยุ่งละสิ พังทั้งปปช.แน่ ปปช.ชนศาลปกครอง ตั้งท่ากักปกปิดนาฬิกาหรูบิ๊กป้อม ลั่นหวั่นข้อมูลผลสอบนาฬิกาหรูกระทบหลายฝ่าย แม้ศาลปกครองสั่ง จากกรณีที่สำนักงานศาลปกครองได้อ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ 2557/2562 คดีหมายเลขแดงที่ 1327/2564 ในคดีที่ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวออนไลน์ The Matter ยื่นฟ้องปปช.กรณีไม่เปิดเผยข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคดีนาฬิกาหรูของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณสมัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลคสช.ซึ่งปปช.มีมติไม่รับคดีนี้ไว้ไต่สวนแล้วตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม ปี 2561 โดยศาลปกครองกลางได้พิพากษาให้ปปช.ต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารจำนวน 2 รายการที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ให้กับผู้สื่อข่าวสำนักข่าวออนไลน์ The Matter ประกอบด้วย 1. รายงานสรุปผลการแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งคณะทำงานรวบรวมเสนอต่อที่ประชุมปปช.ในวันที่มีมติเกี่ยวกับคดีนี้รวมถึงเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้องและ 2 คำชี้แจงของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณที่ยื่นต่อปปช.ในคดีนี้รวมทั้งหมด 4 ครั้ง ทั้งนี้ให้ปกปิดข้อมูลที่มีลักษณะเฉพาะของบุคคลและให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารดังกล่าวเผยใน 15 วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุด ซึ่งล่าสุดนายนิวัฒน์ชัยเกษมมงคล รองเลขาธิการคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.ในฐานะโฆษกปปช.ได้เปิดเผยว่าขณะนี้ปปช.กำลังรอคำพิพากษาดังกล่าวจากศาลปกครองกลางอยู่เพื่อขอดูคำพิพากษาอย่างเป็นทางการว่าจะให้เปิดเผยข้อมูลทางคดีในส่วนใด จากนั้นคณะกรรมการปปช.ชุดใหญ่จะพิจารณาว่าจะสามารถเปิดเผยข้อมูลได้หรือไม่หรือเปิดเผยได้เพียงแค่ไหนถ้าเป็นข้อมูลในส่วนที่เกี่ยวกับสำนวนในคดีโดยตรงคงเปิดไม่ได้เพราะถ้าเปิดเผยไปแล้วจะรู้ว่ามีพยานคนใดบ้างให้การอย่างไร อาจเกิดการไปฟ้องร้องตามมา ถ้าเป็นข้อมูลที่เกิดผลกระทบให้กระบวนการยุติธรรมเสื่อมประสิทธิภาพคงให้ดูไม่ได้หรือถ้าเป็นข้อมูลที่เปิดไปแล้วไปกระทบต่อสิทธิเสรีภาพส่วนบุคคล กฎหมายปปช.ก็ไม่ให้เปิดเผยรวมถึงถ้าเป็นข้อมูลที่ขัดแย้งกับรัฐธรรมนูญ ไม่ได้หมายความว่าปปช.จะปกปิดไม่เปิดเผยแต่ต้องรอเหตุผลและรายละเอียดคำพิพากษาก่อนแล้วปปช.จะพิจารณาอีกครั้งส่วนปปช.จะยื่นอุทธรณ์คัดค้านการเปิดเผยสำนวนคดีต่อศาลปกครองสูงสุดหรือไม่ยังตอบไม่ได้ขอให้ที่ประชุมปปช.วินิจฉัยก่อนนายนิวัฒน์ชัยกล่าว งานเข้าประวิตรซวยแล้วศาลปกครองกลางสั่งปปช.เปิดผลสอบคดีนาฬิกายืมเพื่อนของประวิตรด่วน เมื่อวันที่ 15 กันยายน ปี 2564 ที่สำนักงานศาลปกครองถนนแจ้งวัฒนะศาลปกครองกลางได้อ่านคำพิพากษาคดีหมายเลขดำที่ 2557/2562 คดีหมายเลขแดงที่ 1327/2564 ในคดีที่ผู้สื่อข่าวสำนักข่าวออนไลน์ The Matter ยื่นฟ้องปปช.กรณีไม่เปิดเผยข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับคดีนาฬิกาหรูของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณสมัยเป็นรองนายกรัฐมนตรีในรัฐบาลคสช.ซึ่งปปช.มีมติไม่รับคดีนี้ไว้ไต่สวนแล้วตั้งแต่วันที่ 27 ธันวาคม ปี 2561 โดยศาลปกครองกลางได้พิพากษาให้ปปช.ต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารจำนวน 2 รายการที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ให้กับผู้สื่อข่าวสำนักข่าวออนไลน์ The Matter ประกอบด้วย 1. รายงานสรุปผลการแสวงหาข้อเท็จจริงและรวบรวมพยานหลักฐานซึ่งคณะทำงานรวบรวมเสนอต่อที่ประชุมปปช.ในวันที่มีมติเกี่ยวกับคดีนี้รวมถึงเอกสารอื่นๆที่เกี่ยวข้อง 2. คำชี้แจงของพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณที่ยื่นต่อปปช.ในคดีนี้รวมทั้งหมด 4 ครั้งทั้งนี้ให้ปกปิดข้อมูลที่มีลักษณะเฉพาะของบุคคล และให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารดังกล่าวเผยใน 15 วันนับแต่วันที่คดีถึงที่สุด การเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนี้จะแสดงให้เห็นถึงความโปร่งใสและตรวจสอบได้ อันจะก่อให้เกิดความน่าเชื่อถือและศรัทธาในการปฏิบัติงานของปปช.อีกทั้งผู้ฟ้องคดีสมควรจะได้รับความคุ้มครองสิทธิในการรับรู้ข้อมูลข่าวสารซึ่งอยู่ในความครอบครองของหน่วยงานของรัฐ ซึ่งเป็นหน้าที่ของรัฐจะต้องเปิดเผยตามรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 มาตรา 41 และมาตรา 59 เพื่อเปิดโอกาสให้มีการรับรู้ข้อมูลข่าวสารเกี่ยวกับการดำเนินการต่างๆของรัฐ ซึ่งเป็นสิ่งที่จำเป็นในระบอบประชาธิปไตย ตามหลักการและเจตนารมณ์ของพรบข้อมูลข่าวสาร และเพื่อให้มีการตรวจสอบความโปร่งใสในการปฏิบัติหน้าที่ของปปช.ให้สิ้นสงสัย อันเป็นการแสดงให้เห็นถึงการปฏิบัติหน้าที่และการใช้อำนาจที่ต้องเป็นไปโดยสุจริต เที่ยงธรรม กล้าหาญและปราศจากอคติทั้งปวง ในการใช้ดุลพินิจคำเหตุผลที่ศาลปกครองกลาง สั่งให้ปปช.ต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารดังกล่าว ผู้สื่อข่าวรายงานเพิ่มเติมว่า นอกจากผลของคำพิพากษาที่สั่งให้ปปช.ต้องเปิดเผยข้อมูลข่าวสารคดีนาฬิกาหรูของพลเอกประวิตรข้างต้นแล้ว ยังมีข้อต่อสู้ทางกฎหมายจากปปช.ที่ศาลปกครองกลางปัดตกคำอ้างของปปช.ในหลายๆกรณี อาทิ ปปช.อ้างว่าตัวเองเป็นองค์กรอิสระ ข้อมูลต่างๆที่ได้จากการทำหน้าที่ควรถูกเก็บไว้เป็นความลับ และกฎหมายปปช.เองก็ออกมาใช้ในปี 2561 หลังจากพรบข้อมูลข่าวสารที่ออกมาใช้ในปี 2540 ซึ่งตามหลักหากมีบทบัญญัติกฎหมายขัดกัน จะต้องยึดตามกฎหมายที่ออกมาภายหลัง โดยศาลชี้ว่ากฎหมายปปช.โดยเฉพาะมาตรา 36 ไม่ใช่บทยกเว้นให้ไม่ต้องปฏิบัติตามพรบข้อมูลข่าวสารแต่อย่างใด และปปช.เองก็เป็นหน่วยงานของรัฐ ตามนิยามของพรบข้อมูลข่าวสาร มาตรา 4 จึงต้องปฏิบัติตามกฎหมายนี้ ศาลปกครองกลางยังยกกฎหมายหลายฉบับมายืนยันหน้าที่ในการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของปปช.และสิทธิในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารจากปปช.ทางรัฐธรรมนูญฉบับปี 2560 มาตรา 3 วรรค 2 องค์กรอิสระต้องปฏิบัติตามกฎหมาย มาตรา 41 รับรองสิทธิของประชาชนในการเข้าถึงข้อมูลข่าวสารของรัฐ มาตรา 59 รัฐมีหน้าที่เปิดเผยข้อมูลข่าวสารสาธารณะ มาตรา 215 องค์กรอิสระต้องปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุจริต เที่ยงธรรม กล้าหาญและปราศจากอคติ กฎหมายปปช.มาตรา 36 คดีที่ปปช.มีมติแล้วให้เปิดเผยข้อมูลข่าวสารได้ มาตรา 180 กำหนดข้อยกเว้นโทษในการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารของปปช.และพรบข้อมูลข่าวสารมาตรา 15 ที่เขียนถึงการให้เจ้าหน้าที่มีดุลพินิจในการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารต่างๆ โดยจะต้องพิจารณาถึง 3 ปัจจัย คือการปฏิบัติหน้าที่ตามกฎหมายของหน่วยงานรัฐ ประโยชน์ของสาธารณะ และประโยชน์ของเอกชน ส่วนที่ปปช.อ้างว่าข้อเท็จจริงในสำนวนคดีนี้ที่มีข้อหาเรื่องการไม่แจ้งบัญชีทรัพย์สินจะถูกนำไปใช้กับสำนวนคดีอื่นๆที่อยู่ระหว่างการพิจารณา เช่น ข้อหารับทรัพย์สินหรือประโยชน์เกิน 3,000 บาท และข้อหาร่ำรวยผิดปกติ ศาลปกครองกลางก็ปัดตกคำอ้างนี้เช่นกัน โดยระบุว่าเป็นคนละกรณีกัน อย่างไรก็ตามทางปปช.ยังสามารถอุทธรณ์คดีนี้ต่อศาลปกครองสูงสุดได้ภายใน 30 วัน นับแต่วันที่มีคำพิพากษา ขอขอบคุณข้อมูลเนื้อหาข่าวจากเว็บไซต์ ประชาชาติธุรกิจ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมสวัสดี